ปืนเป็นสิ่งที่ควรมีและสามารถจัดการได้กับซอมบี้ทุกชนิด แต่สำหรับ map Buak นั้นมันหายากซะเหลือเกิน เพราะว่าปืนจะหาได้เฉพาะจาก Dead Zone อย่าง Scorpion 7 หรือจะเป็นที่อื่นๆ ที่น่าจะมีสิ่งที่เรียกว่า Dead Zone การที่จะเข้าไปนั้นมันต้องใส่หน้ากากกันแก๊สซะก่อน แต่ของแบบนั้นอ่ะ มันดันอยู่ในตู้เซฟที่ผมไม่สามารถเปิดมันได้ และถ้าจะเปิดมันต้องใช้ระเบิด แต่ของที่ใช้ในการ craft นั้นมันยากอยู่พอสมควร แต่ถ้าถามว่าปืนนั้นจะเอาไปใช้กับอะไร แน่นอนว่าผมจะเอาไปยิงกับบอสซอมบี้ในภารกิจที่ชื่อว่า Dead Not Alive แต่แน่นอนว่าผมไม่มีปืน แล้วผมจะทำยังไง แต่ก็ไม่ได้สิ้นคิดขนาดนั้น ผมก็เลยต้องใช้วิธีที่ผมเคยทำมาแล้ว ผมขอใช้ชื่อคลิปนี้ว่า วิธีฆ่าบอสซอมบี้ฉบับคนไร้ปืน เพราะฉะนั้นแล้วก็เชิญรับชมกันเลยครับ เดิมทีนั้นภารกิจ Dead Not Alive เนี่ยจะมีแค่4ภารกิจเอง โดยภารกิจทั้งหมดจะเป็นการกำจัดซอมบี้ซะส่วนใหญ่ แต่จะมีบอสซอมบี้ของแต่ละภารกิจนั้นมันจะไม่เหมือนกัน โดยกรณีที่ถ้าไม่มีปืนจริงๆอ่ะ แต่เรามีอาวุธระยะประชิดเนี่ย เราก็สามารถจัดการมันได้อยู่พอสมควร โดยเรานั้นจะต้องใช้จุดที่เป็นช่องโหว่หรือจุดที่เป็น ที่มันจะไม่โดน damage กับเราได้ อย่างบอสซอมบี้ของภารกิจ Dead Not Alive ที่ 4 ซึ่งมันก็จะเหมือนกับภารกิจที่ 1 เลย โดยจะต้องสะกิดบอสให้มันตามมา ส่วนตัวเรานั้นก็จะไปขึ้นอยู่ที่ซากรถ ส่วนบอสน่ะมันจะไม่สามารถตามขึ้นมาได้แล้ว และหลังจากนั้นเราก็ตีไปที่หัวมันเลย ตีไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายนะครับ ต่อมาจะเป็นบอสซอมบี้ไฟฟ้าจากภารกิจ Dead Not Alive ที่ 2 นะครับผม เหมือนเดิมเลยก็คือสกิดบอสให้มันออกมา ส่วนเรามันก็ขึ้นไปที่ซากรถบรรทุก แต่ก็ต้องระวังกระแสไฟฟ้าที่มันจะยิงออกมานะครับผม แต่ก็โชคดีหน่อยที่มันไม่สามารถยิงผ่านได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นบอสซอมบี้ไฟจากภารกิจ Dead Not Alive ที่ 3 นะครับผม เหมือนเดิมเลยก็คือเอาธนูเนี่ยไปสะกิดให้มันเดินตามมา และเราขึ้นไปที่ซากบนรถที่มันคว่ำแต่ก็ต้องขึ้นเร็วๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าบอสซอมบี้เนี่ยมันจะเดินเข้ามาในแบบระยะประชิดเนี่ยมันสามารถขึ้นตามเราได้นะครับผม ในคลิปก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับผม อันที่จริงอ่ะผมไม่รู้ว่าจะทำไกด์แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะครับผมสำหรับ map buak เนี่ยอันที่จริงอ่ะมันมีภารกิจเยอะมากเลยไม่รู้ว่าจะทำไปเสร็จเมื่อไหร่แต่ก็เวลานี้จะทำได้เมื่อไหร่ ส่วนฉาก cutscene นี่ผมว่าได้ต้องแปลแน่นอนนะครับผมน่าจะยาวนะ ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ